เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับวันนี้จะเจอกับจอมโหดจากอิหร่านอาลีเรซาอาเมซาเด
คู่นี้นี่ก็คล้ายน็อกใครอีกคู่นึงนะครับ
โอ้อาลีเรซามีแข้งซ้ายเหมือนกันครับ มาแล้วครับหนึ่ง สอง สามครับหมัดของอาลีเรซา นักมวยอิหร่านนี่ขึ้นชื่อนะครับว่าใช้กำปั้นได้ดีนะครับ
ก็เคยพิสูจน์ฟอร์มมาแล้วล่ะครับที่เวทีมวยช่องแปดแห่งนี้ครับอาลีเลซ่าครับ วันนี้ต่อยกับสุริยาวุฒิสสต้อยแปดริ้วเอาไว้นะครับที่เกาะสมุยครับ
โอ้โห
ถือว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มกำลังเรียกกลับมานะครับเอาแล้วครับแม่เด้งตีเข้าไป วงในเหนียวหนึบครับจากภูเก็ตไฟท์คลับนี่ทำนักมวยบราซิลเนี่ยแข็งแกร่งทุกคนครับ เพชรบุญชูมาแล้วนะครับนี่ก็ยอดมวยเข่าทั้งนั้นเลยนะครับ ดูจากการสู้เข่าของอารีเลซ่าครับก็ไม่ธรรมดานะครับ ครับแต่ตอนนี้นี่เฉลิมทรัพย์ของเราครับเดินเครื่องก่อนเลยครับ มาแล้วครับเบียดเข้าไปครับเอาโดนหมัดเหมือนกันครับแม่ไปประมาทหมัดของอาลีเรซ่าไม่ได้นะครับเอาแล้วครับเข่ามาตีไปครับตีครับโอ้ตอนนี้ถอดหัวแล้วครับโอ้
ไอ้คลังทะเลโหดครับไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยครับ ดูครับจากสไตล์การชกเอามีศอกเหมือนกันครับศอกซ้ายฟันเข้าไป ว่ายังไงครับอาลีเลซ่า โอ้ยดูครับ
แรกนี่มาดุเลยครับเฉลิมทรัพย์ครับเดินเข้าไปโอ้เนี่ยแต่ว่าโดนหมัดแบบนี้ไม่ดีครับ
โอ้โห
แม่เฉลิมทรัพย์โดน
เลซ่าครับ เดินหน้าบทเหมือนเดิมครับถึงแม้ไม่ใช่ปลาหมึกแต่ก็จะบดนะครับเฉลิมทรัพย์บอกไว้อย่างนั้นเข้าไป
มีเตะกวาดไกลๆครับวงในก็ยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับนี่ครับเป็นนักมวยที่ร่างกายดีมากอีกหนึ่งคนนะครับ แต่อาลีเลซ่านี่เขาดูยังไม่ตกใจเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะมีออกอาการเป่าปากบ้างครับแต่ว่าอาวุธนี่โต้ตลอดครับ
ตอนนี้เริ่มจะหมุนวนแล้วครับโอ้โหเจอฮุกซ้ายครับอาลีเลซ่าตามด้วยแข้งขวา โอ้โห มาแล้วครับแพ็คเริ่มเมืองไทยครับเริ่มจะกดด้วยหมัดแล้ว
ครับขยับเข้ามาครับอาลีเลซ่าครับแม่โดนขวาครับต่อยหมัดคืนมาครับทีบครับ
โอ้โห
ใจแฟนมวยเลยครับ ครับแม่วงในมายังไงครับ
โอ้โห
ศอกกลับครับ แม่มีอาการหรือเปล่าครับยังไงครับจังหวะมาเอาแล้วครับแข้งซ้ายแข้งขวาคืนมา
เอาเกี่ยวมาโอ้โห้
จับได้แล้วโอ ยแม่จะศอกกลับครับเฉลิมทรัพย์
ครับ อาวุธหนักอาวุธแรงแต่ต้นยกเลยครับเฉลิมทรัพย์ โอ้หมัดขวาสวยครับชก
แม่แต่ว่านี่ครับแม่ ดูครับว่าจะมีศิลปะแม่ไม้มวยไทยหรือเปล่าครับแม่โดนหมัดหรือเปล่าครับ ยังมีเวลานะครับต้องรีบครับจะทำอะไรต้องรีบทำครับโอ้โหนี่ฮะเขี่ยขาหน้าเลยครับนี่น้ำหนักจะเทไปที่ข้างหน้าครับก็เกี่ยวอีกครับโอ้โหแล้วก็เดินทางไปชกที่สปลาวมาด้วยครับ ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเลยครับไฟนี้ก็มาทาบชั้นครับทางด้านเฉลิมทรัพย์ครับเอาจะไปประมาทไม่ได้นะครับนี่ฮะเฉลิมทรัพย์มั่นใจนะฮะ โอ้แต่ว่าอย่าย่ามใจนะฮะโดนเข้าไปนี่ก็มี อาจจะมีออกอาการเหมือนกันเอาแต่ครับนี่แหละครับแม่
เอา
บอกอยู่นะครับว่าอย่าประมาทครับได้เลือดเลยครับเฉลิมทรัพย์ครับ
แม่เลือดมาแล้วจ้าเลือดมาแล้วจ้าวันนี้พี่หมอได้ทำงานแล้วครับ
ผู้ชนะ the winner from the red corner Thailand เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับครับ ผู้ชนะของ
ช่อง แปด มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ศึกมวยรอบ Global House รอบชิงชนะเลิศชมสดตลอดเดือนธันวาคมนี้ทางช่อง แปด